สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่ข้างในก็เป็นเล้าไก่ดำครับ ข้างนอกก็เป็นเป็ดนะ จริงๆเขาอยู่เล้านี้ครับเนี่ย อยู่เล้านี้นะฮะ ตอนนอนเล้านี้ นี่ก็เป็ดก็เริ่มไข่แล้วครับเนี่ย ไข่ดีจริงๆครับ ไข่เป็ดบาบารี่ ไข่ทุกวันวันละฟองละฟองเลยนะฮะ นี่ก็ว่าถ้าแม่เขาเริ่มฟักเราก็เอาไปฟักในตู้นะครับพี่น้อง เพราะว่าเราต้องการจะดูแลแม่เขาให้ดีครับ ว่าถ้าหากเราเอาให้แม่เขาฟักเองเนี่ย มันจะใช้ระยะเวลาประมาณ 1 เดือนนะครับ แม่ในการฟักก็จะโทรม จะผอม สู้เราเอาไปฟักตู้ฟักดีกว่านะครับ ดีกว่ากันเยอะครับ อีกอย่างหนึ่ง แม่เป็ดมันจะไปเล่นน้ำเล่นอะไร มันทำให้ไข่แฉะมันชื้นครับ ความชื้นมากไปไข่ก็จะเน่า แต่ถ้าเป็นตู้ฟักเราสามารถควบคุมอุณหภูมิในการฟักได้ครับพี่น้องครับ ถ้าคนใดสนใจก็มาศึกษาดูงานได้ที่หน่วยพนักงานเคลื่อนที่ 14 นะครับ ครับ สวัสดีครับ